ใช้มอไซค์จกอะแต่มันผมว่ามันโกงมากเลยอะมอไซค์อะ สงสารตำรวจนะบางทีอะ
อืม
แล้วก็ถ้าเจอแบบคนร้องเยอะๆอย่างเงี้ยบางทีอะ
สกินนิดเดียวก็ล่วงแล้วมอไซค์แต่ว่ามันแบบมันโค้งเดียวก็หลุดแล้วมีคนบอก
อืม จริงคงเดียวหลุดจริงๆอะแล้วไปหาสถานที่ที่มันแบบจกง่ายๆอย่างเงี้ยไปหลุดหมดเลย แต่ห้ามคนร้องก็ห้ามไม่ได้อยู่ดีอะ
อันนี้แต่งเต็มมา
เต็มครับ ได้มาเพิ่มอีกคันหนึ่งมั้งไอ้นี่โอ้โห ล่วงอยู่แล้วนะ โอ้โหมากันเต็ม
เราเราถอยจากตรงนี้เถอะไอ้เหี้ยมันชอบเหินมา
ครับ น่ากลัวสุด
โอ้เกือบ
ๆเขียววาบเลยครับ
อ่าฮะเกือบ
ปะลุง
เราไปกันเถอะ เจ็บคอละ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮะ
กูเจ็บคอละ
เอ้า
อะไรเท็กซัสไง
เฮ้ยกูบอกเว้ยเพื่อน
ฮะ
คือยืนอย่างเงี้ยมันมันเข้ามาใส่แน่เว้ย
อ้าวเหรอ แล้วไปที่ไหนอะ
คือเข้าในเลยปะล่ะ
เอาดิ
โหอย่างชอบเลย ไม้ครบวงจร
ยืนยืนบนดีกว่าเพื่อนยืนคุมบนเลยดีกว่า
กี่ทีสามสิบสามทีครับ
เดี๋ยวเท็กซัสอันนี้คือเท็กซัสจริงๆใช่ไหม
ใช่ ทำไมเหรอ
เบียร์ซูพีม
ทำไมเหรอ
กูไม่รู้จริง
เออคือไม่รู้จริงๆอ่ะอันนี้คือไม่รู้เลยอ่ะ คือมันต้องปลอมเสียงยังไงให้ปลอมวะ คือผมปลอมยังไงแม่งก็เป็น
พี่ไปกิน
ฮะว่า
ผมอ่ะ
เมื่อกี้
ไงบัง
เมื่อกี้ไอ้บิ๊กกับผมเล่นเล่นเล่นตลกกัน
ทำไมวะ
เมื่อกี้ผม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 นำมาผมนำมา
ทำไมเหรอ
airdrop ใช่ป่ะ
เออ
และและและไอ้บิ๊กมันขับรถตามผม
อืม
ผมไปจอดอยู่หน้าคุกใหญ่อะ
แอนที่นี่มีไอ้นี่ด้วย
อืม
ผมจอดรออยู่วันสิบนาทีแล้วไอ้บิ๊กก็ไม่เรียกผมว่าบังบัง airdrop อยู่เลเวลนะ ผมก็ว่าอยู่ว่าทำไม airdrop มันผมไม่ได้ยินเสียงติ๊ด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 เลย
อ๋อไปไปจอดตรงนู้นเลยสัตว์
ได้ดิโหย
เอาบังไม่หนับ
สมอนทำอะไรใส่เสื้อผ้าเดี๋ยวนี้
อื้อหือ
โอเค
โอ้
อื้อหือ
ระวังนะยืนเฉยๆระวังมันขึ้นมาเซอร์ไพรส์
เออ
ไอ้บีกิน
ว่าไงเพื่อน
เป้าหมายมึงพุ่งไปที่คนคนเดียวเลยบีกิน
โอเคจัดไป
airdrop นี้มึงไม่ได้มาเอาเว้ยแต่มึงมาเพื่อล้างแค้น
ได้
เฮ้ยมันมาแล้วว่ะเพื่อน
ใช่เหรอ เฮ้ยมึงอย่าเอาเยอะดิเฮียมึงอย่าพูดเยอะดิสัตว์เดี๋ยวกูกูยังไม่ได้ฝึกตีเลยเฮีย กูยังไม่ได้ฝึกตีเลยสัตว์ ไม่รู้จะได้ปะเนี่ยไอ้เฮีย
มาแล้วว่ะเพื่อน
มาก็แล้วเหรอ
มาแล้วว่ะเริ่มมาละเริ่มมาละ
อืมแล้วเนี่ยดำดำดำมากันหมดละ
นั่นไงเพื่อนเพื่อน เมออยู่ด้วยเพื่อนใส่เลยเพื่อนเป็นกูเขาวิ่งเข้าไปใส่เลยนั่นน่ะเห็นปะ ไอ้ไปกิน
เนี่ยไอ้เฮีย
เห็นปะ
มันอยู่เยอะอยู่นะ
ไอ้นำชัยไหนวะ
หวานเนาะพี่หวานเนาะ
มึงเห็นปะมึงเห็นปะไอ้นำชัยกำลังปั๊มอยู่อะนั่นน่ะ
เอาดิ
เออทุบ
อืมล่วงไปหนึ่ง อืม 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 โอ้ติดว่ะอืม
กูช่วยแล้วไปกิน
สวย แตกสอง
เฮ้ยตัดหน่อยดิตัดหน่อยดิ
อืม อืม
สวยพี่
สาม
สวย เอาต่อเลย ยังเหลือไหม
ปล่อยปล่อย ปล่อยปล่อยดิปล่อยดิ
อืม โอ้ล่วงว่ะ
โอ้
เอา
โอ้ยไอ้เหี้ยจบเลยกูรังมัน
ไอ้เหี้ยสามตัวสาม
Damn, my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they run my town, I don't know how I'm the prince here, man. All we talk about is checks. Cash.